นี่เบิ้ลไม่ได้นะครับ พอรถลอยๆอย่างเงี้ยมันจะเดี๋ยวเราลองเบิ้ลดู เบิ้ลไม่ได้ อย่างนี้เบิ้ลได้ เดี๋ยวมาลองดูนะครับ อันนี้พอมันมีรอบแล้ว torque มันหายนะครับ พอมันหายมันจะเบิ้ลไม่กระชับนะครับ มันก็จะเป็นโบโบไปนะครับเดี๋ยวเรามาแก้ดู H19 นะครับ หน้าหล่อคันนี้ปี เดี๋ยวดูปีกัน 2021 อันนี้ปี 2021 4D56 เดี๋ยวมาลองดูกัน โอเค เดี๋ยวมาดูไฟล์ที่เราแก้ไปนะครับ เบิ้ลกระชับแล้วนะครับ เดี๋ยวมาดูรอบอีกรอบหนึ่ง ตอนแรกพอไปมันจะเบิ้ลไม่ได้นะครับ ช่วง 2,000 เนี่ยครับ แล้วก็ย้ำคันเร่งนะครับ เนี่ย ก็จะเบิ้ลได้ทุกย่านแล้วนะครับ ประมาณนี้ เดี๋ยวเรามาดูรอบนะครับ แค่รอบลงไวนะครับ ไม่ลอยนะครับ นี่สเต็ปใช้งานนะครับ เร่งตึงๆนะครับ ประมาณนี้นะครับ 4D56 นะครับ 2021 ครับ เดี๋ยวเรามาดูตอนที่ไหลนะครับ เบิ้ลกระชับนะครับ ขับใช้งานไม่กระเด้านะครับนี่ออกเกียร์2ครับ ก็ขับปกตินะครับ เนี่ยเข้าเกียร์ขับปกติเลยครับ ไม่มีกระเด้าไม่มีอะไรนะครับขับใช้งานง่ายครับ ขับใช้งานได้ง่ายสะดวกไม่กระเด้าครับไม่ดูดเกินไป ไม่แวดเกินไป แต่เบิ้ลก็ลูกกระชับเป็นลูกเหมือนกันนะครับเบิ้ลได้ทุกย่านนะครับ วัยรุ่นชอบเบิ้ลนะครับวัยรุ่นชอบเบิ้ล อันนี้รถเดิมๆนะครับ4ประตูเดิมๆเลยนะครับ เครื่องเดิมเลยนะครับมีท่อแต่งใบหนึ่งประมาณนี้ ให้เจ้าของรถมาขับดู อีกทีนึงนะครับ เดี๋ยวดูรอบ เบิ้ลตัดนะครับ โอเค 4D56 นะครับตัว 4D6 H19 ตัวปีใหม่นะครับเปลี่ยนท่อแล้วก็ remap สเต็ปคันเร่งตึงๆก็ขับมันแล้วครับ มีคลัตช์นิดหน่อยครับ เวลาเบิ้ลไหลๆก็ นะครับเบิ้ลกระชับเป็นลูกนะครับ เบิ้ลทีนี่หัวเกียร์โยกเลยนะครับ นะครับ ประมาณนี้ วัยรุ่นชอบเบิ้ลตึงทุกย่านนะครับ ตึงทุกรอบย่านในการขับนะครับจะเบิ้ลรอบไหนจะอะไรยังไงจะเบิ้ลรอบ 2,000 3,000 1,500 ก็สเต็ปนี้ตึงทุกย่านนะครับ เขาเรียกว่าเป็นการปลดหน่วงนะครับ แต่ไม่ได้จูนน้ำมันเยอะและไม่ได้บู๊ดันรางนะครับดันรางจูน 5% 10% ทั่วไป ของรอบเดินเบานะครับเพราะฉะนั้น โอกาสที่ จะมีปัญหาในระยะยาวจะไม่ค่อยมีผลนะครับสำหรับรถที่ใช้งานขับทุกๆวันนะครับ ประมาณนี้นะครับ สวัสดีครับ